ยังไงต่อครับผมโอ้โห ปุ๊บโอ้โหวายเต็มแผงเข้ามาเป็นหมื่นโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผมโอ้โห เอาละครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเดิมตามเคยนะครับผมกับแอดราเต้คนดีคนเดียวนี่เองนะครับผมวันนี้มากับเกมใหม่นะจ๊ะ เกมชื่อว่า Win Has Cash Out นะครับผม Win High Cash Out ออกเสียงยังไงนะโอ้มันก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับผมวันนี้จะมาสาธิตการเล่นแบบสดๆตอกสดๆสุดๆแบบปังๆให้ดู มาซื้อโอ้โห <laughs> ผมนี่มันสายซื้อจริงๆนะมาลองดูว่านะ ไปก่อนนะครับผมโอ้ดอกแรกเป็นเปิดประเดิมใช้ไปก่อนหนึ่งดีโอ้ ประเดิมสวยหรือเปล่าไม่รู้นะจ๊ะเฮ้ยดูดิเฮ้ยมีเสียงหวอหวือหวาหวือด้วยโอ้ ไปละจับอ่ะดูก่อนเปิดสวยหรือเปล่านะครับผมเป็น น้องใหม่ของค่าย PG นะครับผมดูมาสาธิตให้กันดูแล้วกันไป ยังไงครับผม มาก่อนเฮ้ยอย่างนี้โอ้โห แล้วก็ไม่ได้ดูเลยนะว่าตัวไหนเป็นใจดีเป็นไอ้นี่ดีอะ ตัวไหนมันสูงสุดนะโอ้ยเพชรเอ้ยเพชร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 ไม่มียักษ์นะ เพชร ยอกอ่ะ โอ้โหเฮ้ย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 วายลงมาเต็มแถวเลยนะ วายเต็มแถวมานะเฮ้ยยังไงครับผมเฮ้ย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  โอ้โหต่อเนื่องเลยสองท้ายพายุนี่ว่า แบบนี้เขาเรียกว่าท้ายพายุนะครับผม จ่ายไป700เหลือ200 <laughs> ตอนหลังก็ภาระแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาโอ้โหนึกว่าหมดตาแล้วนะนึกว่าหมดตาแล้วไหลต่อไหลต่ออย่าไปรออะไรจ้า อึ๊บ ปุ๊บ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 ปั๊บปุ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 ๊บปั๊บโอ้โห ไปนาเกลือซะแล้ว <laughs> ไปต่อครับผมซื้อต่อไม่รอแล้วนะ เฮ้ยมันไม่ได้นาคืออ๋อ เรามีอยู่ 2,000 นี่นะ <laughs> ไปครับผมต่อหนึ่งจ้าซ้ำไปต่อครับผม ไม่เคยเข็ดเพราะเจ็บเพราะรักเธอ พูดอะไรไม่รู้นะจ๊ะผม ไปต่อเนื่องครับผมวายลงมาเต็มแถวนาฬิกาจีช็อค <laughs> ไม่ใช่สินาฬิกาปาเตะนี่ครับผมโอ้ที่ผมต้องการนะจ๊ะเอ้ยถ่ายรูปไปทีนึง อันแน่ ไปครับผม57มาแล้วนะจ๊ะ ยังไงต่อครับผมโอ้โห ปุ๊บโอ้โหวายเต็มแผงเข้ามาเป็นหมื่นโอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับผมโอ้โห โอ้โหดอกนี้เข้าไปหมื่นกว่าบาท หมื่น
PP9 เกมเว็บดีมีคุณภ ที่ PP9 เกมใจจริงใจชัวร์เป็นล้านที่ PP9 เกมระบบเรามาตรฐานที่ PP9 เกม PP9 เกม
ว้าว ไปครับผมต่อเนื่องจ้าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับอย่าได้พักอย่าได้ผ่อน ไปครับผมไหลเป็นซอสไปเลยนะจ้าอย่าไปรอเกลือ <laughs> โอ้โห โอ้โหไปครับผมไปต่อเนื่องโอ้โหวายลงมาเต็มแถวอีกแล้ว พี่เอ้ย แค่นี้ผมก็พึงพอใจแล้วล่ะโอ้โหไปต่อครับไปต่อไปอีกมีอะไรดีกว่ามันนี้อีกไหมโอ้โหเป็นเกมใหม่ที่แบบ สวยสดงดงามดีจริงๆนะครับผมขึ้นมา10,000แล้วนะโอ้โห ไปเฮ้ยท้ายภาระจริงๆเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรกลางสวยกลางสวยจ้ะกลางสวยครับผม ปุ๊บ ไปครับผม ต่อเลยลองไหลนี่ดูนะ ลองไหลนอกดูดีกว่า ไหลนอกดูด้วยสัก10หมุนนี้นะอ่ะไป50 10หมุนเปิดโทโบไปก็1ทีนะจ๊ะ
A few moments later.
โอ้โหเอ้ยอย่านะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่าสิอย่าทำเป็นเล่นนะ <laughs> โอ้โหมันจะไวเกินไปหรือเปล่าเอ้ยเอาอีกสักนิดนึงอีกสัก10หรือ30เอา10ก็ได้10ก็ได้ปุ๊บ ไปต่อ โอ้โห เอาสัก12,000ดีกว่านะ ขึ้นไหมขึ้นถึงมาขึ้นถึงปะไปครับผมเฮ้ยเอ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอ้ย ไงครับผม สวย สวยจ้าบอย่างนี้ขึ้นมา12,000แน่นอน ไปครับผม ดอกนี้ยังไง โอ้โหนี่จอมโจรรูแปงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> แต่ที่คือโอ้โหขึ้นมา15แล้วเฮ้ย พอเลยพักผ่อนเลยพักผ่อนเลยครับผมพักผ่อนเลยครับผมโอ้โหพอ เท่านี้แหละปั๊บ big win จบท้ายอย่างสวยสดงดงามครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่านะจ๊ะ ใครอยากไปดูเกมไหนเป็นพิเศษนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลา